สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะพามาเดินดูเมืองลิปโตสกีมิโคลัสนะคะ เป็นเมืองเล็กๆของสโลวาเกียอีกเมืองหนึ่งค่ะ โดยทั่วไปนะคะ เมืองของทุกๆเมืองก็จะเน้นพวกรูปปั้น โบสถ์ประมาณนี้ค่ะ อนุสาวรีย์ แถวบริเวณนี้ก็จะเป็นในตัวใจกลางเมืองของเมืองลิปโตสกีมิคุลัสนะคะ ตอนนี้อากาศดีอากาศร้อน คนก็จะออกมาเดิน เดินรับแดดนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นสถานที่จัดงานนิทรรศการดอกเชอรี่ค่ะ สวยงามมาก เวลามีงานมีอะไรก็จะมาจัดบริเวณนี้ค่ะ ตัวใจกลางเมือง ก็จะเป็นสถานที่ราชการ แล้วก็ปลูกดอกเชอรี่ไว้รอบๆ จะพาเดินดูใกล้ๆตรงนี้นะคะ
ต้องหาร้านก่อน อุ้ยพี่นี่ร้านขนมปังพี่
เป็นร้านค้าร้านอาหาร coffee shop อากาศร้อน คนก็จะมานั่งบริเวณนี้ค่ะ โดยเฉพาะช่วงค่ำๆนะคะ คนจะเยอะมากบริเวณนี้ค่ะ เดี๋ยวพาเล่นน้ำพาเดินเล่นน้ำตอนนี้ก็เช้าอยู่นะคะ ประมาณ 10 โมง เดี๋ยวคลิปนี้นะขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ